สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เราส่งมอบเสื้อให้ น้องแบงค์เอามาแก้ววางก่อนนะน้องแบงค์นะคะ ไปใส่มาให้ดูหน่อยดิปะนะคะ
ยาเยี่ยมเยี่ยม
นี่นะ อ่ะนี่นะแม่เสื้อ
ของแม่
นะคะ อันนี้คือเสื้อทีมของสามสลึงนะแม่แหม่ม
สามสลึง
อ่ะแม่ลองแกะดู
เป็น
เนี่ย
แต่เป็นของ
งามบอ
เป็นคุณนิสาใส่อยู่เมื่อวานน่ะ
แต่แม่เบิ่งดูค่ะ
พี่นิสา พี่นิสาเป็นคนให้นะ
อืมพอดีเลย
พอดีเลยบอก
พอดีเลย
อืมอันนี้ข้างหน้าไม่อ่านออกว่าอะไร
ไม่ออก
เออสามสลึง
อ่านปิดทางหลัง
อืม ข้างหลังก็สามสลึง
อ่านปิดทางหลัง
แม่รู้ไหมทำไมต้องเป็นสามสลึง
เอามาให้เขาใส่เขาสิถ่ายรูป
ก็มันมาพอบาทไง
ฮะ
มันไม่ครบบาท
<laughs> แล้วแม่รู้ไหมใครไม่ครบบาท แม่ว่าคนไหนเนี่ย
พอดี
มันก็ทั่วๆกัน
หนูว่าหนูนะ
โอ้ ยเป็นไงแบงค์
ขอบคุณค่ะ
ฮะ อ่ะขอบคุณพี่นิสาเขาหน่อยเจีย
ขอบขอบคุณพี่ดิสานะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปโคราชกันไหม
เอาเขาแบงค์มันตัวใหญ่กว่า
เดี๋ยวจะไปโคราชอ่ะ
อ่ะฮะ
เบอร์ XL
อ่ะข้างหลังดูหน่อย
เอาเอาแบงค์ XL แบงค์ตัวเล็ก
ทำไมเอา XL ทำไมอ่ะ
L เหมือนกัน L เหมือนกัน
ผมมีแต่ใส่ไง
เหรออ่ะหันหลังมาดูหน่อย เออ
ไม่เราก็จะได้ใส่สองคนไงแบงก์กับก๊อฟเปลี่ยนวันกันใส่
เออ เออใส่ เออ ใส่ไปทอดไก่เลยนะ
ใช่
นิสาด้วยนะคะที่ฝาก
เปลี่ยนวันกันใส่
ฮะ
เสื้อให้แม่แหม่มเด้อเสื้อสาม
พี่นิสา
ขอบคุณมากนะคุณคะคุณนิสา
อืมอืม
มีโอกาสจะได้
อ้าวแล้วพ่ออะไรมา
ยังไม่พอเนี่ยค่อยเอารอบหน้าก็ได้
อ๋อพ่อรอบหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวทางนั้นเขาไม่ได้
อืมที่จริงแม่ต้องใส่ XL สิแบงค์มันตัวเล็กกว่าที่มันใส่ได้ XL
เบอร์ L ทำการเบอร์ L
เหรอ
พ่อใช้ใหญ่
อืม ตัวใหญ่แล้วแม่ตัวใหญ่
พ่อพ่อพ่อต้องอืมพ่อต้อง XL พ่อนะสวย
อืม ผ้าดีเด้อใส่สบายเด้อเนี่ย
สวย
ถึงโมโหจะถึง
สวยมากขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากขอบคุณนะคะ
วันนี้เราก็
คุณนิสาขอบคุณมากจ้า
เอา
ที่ไทย
เอ้ย
ไอเบีย
โอ้ยมีของมาให้ด้วย
อันนี้ข้าวกรอบๆกำไรจากการขายไก่
เออ เออ
เอานี่ กระเป๋าไปใส่เงิน
เออ โอ้ยมีของให้ด้วยเฮ้
อันนี้
อะ
กำไรของแบงค์
เออ
ไปพวกนี้
ฮะ เออพูดดิเออ
เอาอันนี้เก็บใส่เสือกฟางหัดแอว
เออ มีให้ทุกคนเลย
อะไรนะ
เอาแม่
โอ้ย
อันนี้เงินนะ
แม่แม่
เอาใส่เอา
เปลี่ยนกันเลยนะ
เออเออเปลี่ยนกันเลยพ่อเปลี่ยนเลย
มาเลย เปลี่ยนเลย เลยครับ FC ทุกท่านดูสิลำเอียงขนาดไหน
เอ
ไม่เอาอันนี้ลำบากตลอดไปเลย
อ เออ
อันนี้ง่ายตลอดไปเลยครับนี่
เหรออ่ะแม่ดูหน่อยที่ดูที่ลูกซื้ออะไรให้น่ะนะ
ไม่เอาไม่เอาพ่อไม่เอาพ่อเอาตัวนี้
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
อ้าว พ่อพ่อพ่อเขาขอดูก่อนพ่อใจเย็น
เขาดูก่อน
เออ ขอดูก่อน
ห้ามห้ามเอาไปขาย
แต่ห้ามเอาไปเลยนะ
ห้ามห้ามเอาไปขายเด้อ
ดูแล้วดูเฉยๆนะ
ห้ามเอาไปขายเด้อ
ตำรวจจับ
ดูเฉยๆนะคะ
บอกแล้วหมัก
ให้เด้
แล้วหมักหลักท้องไปขายแล้ว
อ่ะน้องให้อะไรเบียร์เดี๋ยวพี่นัทดูดิ
ดูดิ ดูดิน่าเกลียดมากเลย
ไปขายให้อย่างแม่
ไหนดิ กระเป๋า
นี่เนาะ
แม่ให้อะไร
ตำรวจจับเด้อเอาไป
ตำรวจตำรวจจับเด้อไปขายนะ
โอ้ หันหน้าหันหน้า เออกระเป๋าคือเอื้อยใช้นั่นแหละ
รวมถ้าได้ตัวนี้ให้
ซื้อ
กระเป๋าเห็นกระเป๋าขาดก็
ตำรวจจับเลยครับอืม
คืออ้ายได้ล่
เลยซื้อให้ใหม่
อ๋อ
ะ คือสุริยันได้ล่ะ
โอ้ย
อืม
ของเธอบอก
อืม
เดี๋ยวใส่แว่นมานะ
คือเธอได้ล่ะ
ใส่แว่นด้วย
มันไม่ค่อยขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อ๋อ มันถึงจะใหญ่ขึ้นใช่ไหมแม่ อ๋อ ปีนี้คัน ปีนี้แค่นี้ปีหน้าเส้นเท่ารถไฟ
โอ้ยเปิดพวกออกจะเอาถอเอามาพี่
เออ
เปิดบอกแล้วเจอเฮ้ย
เคยบักนั่นบ่มาบ่บักหน้าบ่ที่เราเคยเห็น
เอ อเออ แหวน
แหวน
เอ
ดูก่อนนะ
อ
ลูกกินน้ำชอบมันบางอย่าง
เออ อ่า ลูกสาวซื้อแหวนให้
เอา
วงที่สองของการซื้อให้
อืมนุ่ม
วงที่สอง
หนึ่ง หนึ่งสลึงแล้วสลึงหนึ่งบะ
ฮะเท่าไหร่
หอดสลึงหอดสลึงมาแบ่งไง
ฮอดอย่าว่าจังสันเถอะ
ทอด อืม
สลึงหนึ่งกับหนึ่งสลึงมันก็กลับกันก็เป็นสอง
แม่ทำไมอ่ะ
เออ
สลึงแหละ
เออก็ช่างอะลูกซื้อให้
อืม
สามสลึง
เออ
หนูยังไม่มีซื้อให้แม่หนูเลย
อืมอันนี้ได้หลายวงแล้วเห็นไหมที่นิ้วอ่ะ
โอ้
สะสมสะสมปีละสลึงก็ครบบาทแล้วแม่
บ่บ่บ่ไอ้เฝ้าถอดเฝ้าเปลี่ยนของคอยอันนั้นนะอันนี้ของเจ้าของคอยอันนั้นนะ
ก่อนไม่ยอม
สามถึง
มัน
เออ
มือแต่มันน้อยโอ้มือแต่มันใหญ่ใส่บ่ได้
เนี่ยก็ให้เขาเพิ่มให้ก็ได้กว่า เขาก็บ่ได้ว่าเนี่ยล่ะ
เออ
เออเนาะ
ใส่บ่ได้จักนิ้วอันนี้
เออแม่นบ่ล่ะ
อืม
เออ
นี่ไงมันต้อง
นี่แม่หนูจะ
เดี๋ยวมือใหญ่มันใส่ยากเขา
มันเหลืออีกนิ้วหนึ่ง
แม่
ก็เพิ่มให้ละวะเห็นว่ามือดำๆกันเนาะ
หนูจะบอกวิธีแม่แม่ถอดอันนี้ออก
เออก็สมควรใส่อยู่
ถอดออกบ่
ถอดออกไม่ได้วงนั้นแบงค์
ได้แหละ
มันได้อยู่นะ
ซื้อให้เลยอีวง
อ่ะและและและใส่สองวงซ้อนกัน เออ นี่เข้าไป เออ แล้ววงนั้นใส่ข้างนอก
ความสำเร็จลูกก็มันเป็นไป
เออ
แก้วพี่
ทีละขั้นตอน
เนี่ย
เออ
แม่เห็นบ่
เนาะ
งาม
ไม่ไม่
แค่
อืม
มันไม่ถูก
แค่นี้ก็
นะแค่นี้
ไง
เอาแบบ
ก็จบ
อันนี้แบบถ้าสำเร็จกว่านี้ให้เยอะกว่านี้เนาะ
ใส่ ใส่สองวงซ้อนกันนะมันจะเป็นอันนั้นนะมันเป็นบาปนะ
เป็นอย่างละพ่อ
มันเป็นบาป
บาปคืออย่าง
บาปคือมัน
เดี๋ยว
จะเป็นบอบน่ะ
อ๋อ
เออ มันต้องแบ่งให้ทุกๆคนนะมันถึงจะ
อ๋อมัน มันต้องทั่วถึง
แน่แมนมันจะค่อยตัวถึง
โอ้ เออ
เออ ไปใส่คนเดียวสองวงสามวงน่ะ
เออน้อยใจแล้วหนึ่ง
ตั้งแต่เขาขาเนี่ยน่ะ
โอ้ โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวโดน้จนปล้นตายขาเลยนะมันยุ่งไงเลยเนี่ยน่ะ
โอ้
เออ
น้อยใจแล้วหนึ่ง
เออ
เออ
แบงค์แบงค์
อย่างน้อยๆก็
แบงค์ใจถึงบ่
ห้าสิบตังค์หรือสลึงหนึ่งก็
นี่
แบงค์
ยังใครเลย
แบงค์
ลูกทุกคนฟังพ่อ
เออ
ใจถึงบ่
พูดแล้วนะความในใจ
แบ่ง
อ่ะ
แบ่งว่าแล้วแบ่งว่ากับกอบอยู่กัน
ว่า
แต่วงเดียวมันเป็นยังไงพิษกันมาดิ
มันมันสิเป็นนั่นนี่กอบก็เลยบอกว่าเอากะซื้อกะหารเครื่องกันตัวเราสิ
เออ
ว้าย
ไปตัดเครื่องกันได้ใดก็เรื่องของเรา
ขี่รถไปน้ำกันเขาปล้นเราผู้เดียวเขาบ่ซอยเจ้าเด้อเขาแม่นมาล่ะ
เออ
เออเขาบ่ซอยเจ้าเด้อ
เอา
เออกันนั้นไปน้ำกัน
เป็นเมียสิบ่เป็นเมียสิบ่ซอยบ่
ซอยน้ำกันแล้วก็เขาปล้นกันจังช่วยกันสู่เลยเออ
อันว่าเจ้าจักเราคนที่เขามาปล้นน่ะเขาจะปล้นใครว่าสิบ่ปล้นไม่ปล้นเจ้าบ่
บ่ได้ บ่ได้ บ่ คอยปล้นเจ้าแล้วเจ้าแล้วถือปล้นเลยคอยเต้นเห็นบอกข้ามือน่ะ จะบอกให้เลยเด้อ
มันวงน้อย มันวงน้อยนะ
เออ FC ทุกท่านดูเลยนะครับ ฟังเลยนะครับ
หนาแน่นอน
ฮะฮะ
เออจะถูกปล้นเลยนะครับ เนี่ย
อ๋อ
ปล้นผมไปช่วยนะมือหายนะเนี่ย
ไอเบียร์ไอเบียร์เจ้าต้องซื้อแล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
รู้จักพ่อ FC ด้วยเหรอพ่อ รู้จักฟ้อง
รู้
FC ด้วยเหรอเนี่ย
รู้เลย รู้ใครมาจากไหนก็ช่างอ่ะรู้เลยเนี่ยผมไม่เอาอันนี้รัดจนตายนี่นะเออ
นี่นี่
เออ
อันนี้รัดจนตายเนี่ยไม่เอา
แม่นกุชชี่บ่พ่อ
โอ้ย
เออแต่ก็ดีใจอยู่ที่ว่าให้มา
เส้นละสองหมื่น
อื
ที่ดีใจเลยที่ให้มาแต่ว่ามันรัดจนตาย
ไหนพ่อดูสิโชว์สิ
เออ
รัดดูสิ
อืม
รัดเอวฮะ
โอ้ยรัดทุกอย่างเลยอ่ะตัวนี้น่ะ
แล้วเอา โซ่โซ่โซ่เออโซ่
โซดูใส่เมียซื้อใหายนั้นน่ะ
โอ้ยอันนี้มันรัดจนตายครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้น่ะ
เมียก็ซื้อใหายตั้งสองบาทโห
มันมันไอไอแต่ว่าไอ้ตัวนี้น่ะมันมาตายตาย
แม่ แม่ หนูเห็นอะไรแล้วถามพ่อสิไอไอเนี่ยแลกกับที่คอไหม
อ่ะ นั่นแหละแม่ว่า
เออ
เออน่ะ
เลขที่คอเอาไหมนะเปลี่ยนกันนะนะ
เอาปะ
เอาไหม
อาจจะยี่สิบอันซะ
เอาปะ
มาเปลี่ยนกันที่คอน่ะ
ของคนแห้งนักนักกว่า
เออ
นักกว่า
โอ้ยอันนี้มันรัดที่คอนะครับ อันนี้มันรัดจนตายเลยนะเนี่ย มันไม่น่าเอาเลยนะ
มา มาเปลี่ยนกันก็ได้มาให้สองวงให้สองวงเนี่ยถอดให้เลยสามวงเนี่ยนะ
อ่ะโอเค อ่ะเปลี่ยนได้
สามวงถอดในคอนะ
ไม่เอาตัวนี้
ไม่หมอเนี่ยในคอเนี่ยถอดกันมามามาเปลี่ยนกันจะเอาอะ
โอ้ยมาค้นออกมาอย่างอีก ไปซื้อของตลาดลาวเขาแถมให้ เออ
บอก โอ้ยไหน
ไปวัด
เออเขาแถมให้นะเนี่ย
ไหนดูดิ
ของของตลาดลาว
งั้นพ่อ.